สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดเดือนกุมภานะคะ ราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะมี ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ <coughs> แต่ว่าใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะไพ่ทาโร่มีเมจิกเนาะ มีอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เป็นของตัวเองนะคะ ใครที่ได้ไพ่ทาโร่ที่ได้เปิดต่อหน้าใครนะคะ เรื่องนั้นสิ่งนั้นมักจะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ มาดูกันเลยนะ วันนี้ เราจะขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ10 ใบนะจ๊ะ คือช่องเราอ่านแบบไทยแต่ว่าก็อ่านได้ทั้งราศีและลัคนานะจ๊ะ มา10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูกันราศีกุมลัคนากุมเดือนตุลาคมเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันสิใบแรก The Wheel The Wheel มันเป็นไพ่พิเศษของสำรับเนี้ย นะคะ The Wheel มันจะหมายถึง เขาเรียกว่า ความคิดจินตนาการ ความรู้สึกที่มันอยู่ มันเหมือนเป็นบ่อน้ำอ่ะ บ่อน้ำที่เก็บ เอาความรู้สึกจินตนาการความคิดของเราเอาไว้นะคะ ทัศนคติหรืออะไรที่เรามีอยู่ในช่วงนี้นะคะ เหมือนเรากำลัง ใช้ความคิด พินิจพิเคราะห์ตัดสินใจแก้ไขหรือดำเนินชีวิตอะไรบางอย่างอ่ะมันเป็นในลักษณะ ของการ เหมือนให้โอกาสตัวเองในการคิดวิเคราะห์ หรือเอาตัวเองไปอยู่ในธรรมชาติ ไปอยู่ในลักษณะของความนิ่งความสงบ ความ มันเป็นลักษณะความนิ่งที่แบบเยือกเย็นเนาะมันเหมือนอะไรที่ตกตะกอนอยู่ที่ก้นบ่อนะคะ อาจจะเป็นความคิดทัศนคติหรือแรงบันดาลใจ ที่เป็นอิสระในตัวของเราเองนะคะ เหมือนเราก็มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เราเลยใช้ความนิ่ง ใช้ความคิด วิเคราะห์ไตร่ตรองที่มาจากความรู้สึกนึกคิดภายในก้นบึ้งความรู้สึกของเราเองจริงๆในช่วงนี้นะคะ มา Six of Cup นะคะ Six of Cup เป็นลักษณะของ ไพ่หกถ้วยเนาะไพ่หกถ้วยมันจะเป็นการ ได้กลับไปทำอะไรเก่าๆ เจอเพื่อนเก่า เจอเพื่อนสมัยเด็ก เจอเพื่อนสมัยเรียน ได้กลับไปทำงานเก่า หรือ บางคนอาจจะรักเก่าหวนคืนก็ได้นะคะ เหมือนเราคิดวิเคราะห์อะไรอยู่บางอย่าง อาจจะมีเจ้านายเก่า เรียกให้กลับไปทำงานเดิมๆ ที่เราเคยทำมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานเลี้ยงรุ่น ที่ได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบมีบุตรหลานมีบริวารนะคะ ได้เข้ามาคลุกคลีนะคะ The World โอ้โหไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ไพ่ของความสุขนะคะ The World เป็นลักษณะของคนที่มีประสบการณ์ผ่านชีวิตมาเยอะ คุณเองอ่ะคุณก็เอาประสบการณ์ที่คุณได้เก็บเกี่ยวมาทั้งชีวิตเนี่ยมาแก้ไขนำทาง แล้วก็ นำมาแก้ไขเขาเรียกว่าอะไรอุปสรรคปัญหาต่างๆเนาะมันเหมือนคุณลอยอยู่เหนือปัญหาในช่วงนี้ คุณลอยอยู่ คุณมองลงไป คุณจะเห็นแนวทางแก้ปัญหาได้มากกว่าคนอื่น อันนี้มันเป็นคือมันคือเป็นประสบการณ์ที่มาจากการสั่งสมของตัวคุณเองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะทั้งชีวิตทั้งความสุขความรักนะคะ บางคนได้พบเจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศ บางคนได้รักได้เจอกับความรักที่ดี ได้เจอกับความรักที่มีความสุข บางคนอยู่ก่อนแต่งก็ได้ หรือบางคนได้ย้ายไปอยู่กับสามีภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้ การเรียนดีอุดมสมบูรณ์เนาะ ใครเรียนใครกำลังสอบเนาะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของคนที่มีความรู้มีการศึกษาดีโปรไฟล์ดีนะคะ ทั้งตัวคุณเองและคนข้างตัวคุณก็เป็นคนที่โปรไฟล์ดีด้วยนะคะ Page of Wands นะคะ ในเรื่องของ ความคิด <coughs> ขอโทษนะคะ ความคิดอยากจะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ เรียนรู้อบรม อะไรใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงาน ไปสร้างสรรค์ไปส่งเสริมทำอะไรที่มันเพิ่มพูนความรู้ของเราให้มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ หรือกำลังจะได้รับงานอะไรใหม่ๆ ได้รับมอบหมายโปรเจกต์ผลงานอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้ The Empress ไพ่ ราชินีมากๆเลยคุณเนี่ย เป็นราชินีเนาะ มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนที่มีความ โอบอ้อมอารีอ่ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอคุณเนี่ย มีอะไรก็จะแบบ หยิบจับอะไรก็ให้เพื่อนก่อนให้คนน้นก่อน คนนี้ก่อนเราที่หลังก็ได้ประมาณนี้นะ อุปนิสัยของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงชอบช่วยเหลือ ชอบดูแลคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตา มีความอารีนะคะ หรือคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว นะคะ เป็นแม่หรือเป็นคนในที่ทำงานเนี่ยเขาก็รักใคร่เอ็นดูคุณนะคะ การงานดีนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนี่ราชินีนะคะ หรือการเงินนะคะ การเงินก็อย่างที่เราบอกเนาะราชินีเนาะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองงานดีเงินดีความรักดีนะคะ ความรักเนี่ยคุณ มีเกณฑ์ ได้พบเจอกับคนที่โปรไฟล์ดี การศึกษาดีหน้าตาดีฐานะดีเนี่ย The World นะคะ และคุณได้เจอแล้วด้วยเนาะตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่มันเกิดแล้ว คุณได้เจอแล้วชีวิตของคุณพร้อมเพรียงแล้ว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วงนี้ใครแต่งงานแล้วอยากมีลูกอยากมีบุตร พักผ่อนดูแลร่างกายตัวเองดีๆนะมีเกณฑ์จะได้มีเนาะเพราะนี่เป็นไพ่ The Empress ไพ่ของความเป็นแม่ไพ่ของความสุขนะคะ Six of Pentacles นะคะ การให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกัน ถ้าช่วงนี้คุณรอในเรื่องของการเงินเนาะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือคนที่คุณรู้จักนะเข้ามายื่นมือเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณแนะนำคุณส่งเสริมคุณทั้งการงานและในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีแล้ว มีเงินเหลือเฟือแล้วต้องรู้จักให้นะคะ ให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ให้คนที่ เขาเรียกว่า ลำบากกว่าเราเนาะบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่เนาะหรือคนที่เขาเรียกว่า ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะคะEight of Swords นะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณได้เจอมาเนาะคุณจะมีความคิด เฉียบแหลมเฉียบคม เพราะว่า Eight of Swords เป็นลักษณะของคนที่ฉลาด ฉลาดคิด ฉลาดตัดสินใจ ฉลาดแก้ปัญหานะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามา คุณจะสามารถแก้ไขมันได้อย่างชัดเจนเด็ดเดี่ยวนะคะ โอ้โห The Hermit คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ปกปักรักษาคุ้มครอง The Hermit หมายถึงผู้ทรงศีลนักปราชญ์พ่อปู่ฤาษีพญานาค ถ้าแบบสายมูเนาะ ช่วงนี้ใครไปไหว้ขอพรอะไรเอาไว้กับพ่อปู่ฤาษีพญานาคเนาะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับพรที่คุณขอเร็วๆนี้นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนอะเพราะว่าอันนี้เขาเป็น The Hermit เนอะเป็นคนที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักปราชญ์เป็นผู้ทรงศีลก็ได้นะคะ คุณกำลัง อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆสันโดษ สันโดษหมายถึงเขาเรียกว่ามีชีวิตที่สมถะ ชอบอยู่คนเดียว ช่วงนี้นะช่วงนี้เดือนนี้นะคะ มีความคิดที่อยากศึกษาอยากเรียนรู้อะไรอย่างจริงจัง ก็เลยทำให้แบบเหมือนอยากปลีกวิเวก ใช้ความคิดเยอะๆในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเนาะ ก็ระมัดระวังเรื่องอาการผดผื่นภูมิแพ้ผิวหนังต่างๆเนาะการคันตามผิวหนังอะไรแบบนี้นะคะโอ้โห The Judgment นะคะ Judgment มันเป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเนาะคือถ้าก่อนหน้านี้ คุณเคยทำอะไรไม่ดีมา ผลกรรมก็กำลังจะสนองตอบหาส่งผลเร็วๆนี้เนาะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำกรรมดีเนาะประพฤติดี ปฏิบัติดี สวดมนต์ไหว้พระ อันนี้เรานับถือศาสนาพุทธเนาะเราก็เลยจะ พูดในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ เนี่ยในใบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ทำบุญแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ใบนี้เขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบเขาได้รับบุญกุศลที่คุณได้แผ่ไปให้ส่งไปให้นะคะตอนนี้เหมือนเขากำลังจะปลดปล่อยชีวิตคุณชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นถ้าใครติดอุปสรรคติดปัญหาอะไรต่างๆอยู่เนาะต่อจากนี้มันจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกนะคะเงินก้อนนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราบอกช่วงนี้ทำบุญเยอะๆเนี่ย ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแผ่เมตตานะคะให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะเจ้ากรรมนายเวรรอรับผลบุญของคุณอยู่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำทำซะนะคะบริจาคเงินก็ได้ <coughs> บริจาคเงินบริจาคทรัพย์แผ่เมตตา นะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงเนาะเซนส์แรงเซนส์แม่น เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ยังได้เลยใบสุดท้ายของคุณ Three of Cups นะคะการเฉลิมฉลองการมั่นหมายการแต่งงานนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบปะเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของการ มั่นหมายแต่งงานการได้ไปงานเฉลิมฉลองบางคนได้ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์เจอเลี้ยงรุ่นเจอเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนเจอกัลยาณมิตรนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานคุณอาจจะได้ทำงานเป็นทีมได้เจอกับเพื่อนที่ดี สังคมที่ดีเนาะแนะนำส่งเสริมกันนะคะขอให้คุณแบบ เขาเรียกว่าเจอกับเรื่องราวที่ดีๆนะคะมา10 ใบของคุณประมาณนี้เราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะมีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะขออีก3ใบนะคะในเรื่องที่อยากแนะนำเพิ่มเติมนะคะการงานการเงินความรัก สิ่งใดที่พี่ไพ่อยากแนะนำเพิ่มเติมนะคะมาSix of Cup ใบเดียวกันเลย Six of Cup บางคนเนาะจริงๆตรงนี้มันก็เป็นในลักษณะของการหวนคืนด้วยถ้าเป็นในเรื่องของความรักเพราะนี่มันไพ่ถ้วยเนาะ รักเก่าหวนคืนเนาะมีเกณฑ์ใครรอรักเก่าอยู่มีเกณฑ์นะคะหรือถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเนาะ ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอ สังสรรค์เจอเพื่อนเก่านะคะเป็นลักษณะของความคิด เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเนาะงานเดิมเพื่อนคนเดิมเพื่อนสมัยเก่าเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนข้างบ้านเนี่ยมีเกณฑ์ได้กลับไปเจอนะคะ Four of Cups ความนิ่ง เนาะ บางคนได้กลับไปเจอกับรักเก่าแล้วแต่คุณยังอยาก มันเหมือนแบบคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่านะคะคุณเลยนิ่งอยู่คุณเลยอยากใช้ ความคิดสมาธิ ในเรื่องของการ วิเคราะห์ในเรื่องของความรักเนาะคุณเหมือนคุณอยากนิ่งให้มากกว่านี้อยากอยู่นิ่งๆใครมาหยิบยื่นอะไรเอาให้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักใครอยากจะมาแนะนำอยากจะมา พูดคุยคุณยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะหรือคนที่กำลังคิดกำลังตัดสินใจนะคะหรืออีกในนึงเนาะถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักเนาะ เหมือนคุณเองช่วงนี้อยากนิ่งๆอยากอยู่คนเดียวอยากใช้สมาธิอยากมีสติเพราะฉะนั้นพี่ไพ่เขาแนะนำให้นั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิแล้ว ใจเรามันจะนิ่งนะคะการตัดสินใจในการแก้ปัญหาหรือความคิดอะไรมันจะชัดเจนมากขึ้นขออีกใบหนึ่ง อัศวินถือคทานะคะไพ่ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบเดินทาง มันเป็นลักษณะของการ action เนาะชอบปฏิบัติ ชอบลงมือทำและ ผลงานใดงานใดก็แล้วแต่ที่มันผ่านมือคุณอ่ะคุณจะทำมันด้วยความ เป็นแบบเหมือนถ้าอันนี้มันเป็นไพ่ไม้ธาตุไฟเนาะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงนักคิดนักโปรเจกต์นักวางแผนนักจัดการเนาะชอบจัดการทุกอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของงานถ้าผ่านมือคุณมาแล้วเนี่ยคุณจะตั้งใจทำงานแบบไฟลุกเลยและงานที่คุณทำอยู่จะสำเร็จราบรื่นนะคะโอเคเนาะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังดังตั้งใจนั่งอยู่บนกองเงินกองทองดังไพ่ The Empress นะคะวันนี้ลาไปก่อนใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะหรือใครเพิ่งผ่านเข้ามารับชมใหม่ก็ ช่วย กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะหรือใครอยากสนับสนุนช่องเราอยากสนับสนุนแม่หมอนะคะก็โอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ